ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะกับนาทีชีวิตของหนูน้อยวัย3 ขวบ จูงจักรยานอยู่ในซอยดีๆ ปรากฏล่วงพึบหายไปเลย หายลงไปในไหนลงไปในท่อที่ไร้ฝาปิดค่ะ นี่ค่ะเป็นช่วงที่น้องบิ๊ก
อุ๊ย
ว้าย
อุ
หนูน้อยวัย 3 ขวบ
๊ย
อุ๊ยลูกเอ๊ย
จูงจักรยานมาล่วงลงไปทั้งน้องบิ๊กทั้งจักรยานเลย
ค่ะ
เออ
โอ้แล้วท่อเนี่ยไม่ใช่ตื้นๆนะพี่กิ้งพี่บอล
ค่ะ
อืม
ลึกเป็นเมตรค่ะในท่อมีน้ำอีกเป็นน้ำเน่าน้ำเสียมีขยะอยู่ข้างใน
โอ้โฮ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอน้องร่วงหล่นลงไปในท่อปรากฏว่าโชคยังดีนะ มีพี่ชายค่ะที่เล่นอยู่บริเวณนั้นเขาเห็นแล้วก็คนงานเขาเห็นก็เลยรีบวิ่งมาแล้วก็ดึงน้องบิ๊กขึ้นมาแบบนี้ด้วยความที่น้องตกใจอ่ะดูสิเนื้อตัวเปียกปอน
อุ๊ยเรายังตกใจเลยค่ะ
เดินร้องไห้ทั้งที่เนื้อตัวเปียกแล้วน้องได้รับบาดเจ็บด้วยนะมีแผลถลอกตามร่างกายนะคะแต่ว่าเหมือนน้องเนี่ยตกใจไงก็เลยยังวิ่งไหวอยู่แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคุณแม่น้องบิ๊กเนี่ยชื่อว่านางกนกพรอายุ
เออ
ครับ
37 ปี
อืม
เขาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านค่ะมีคนโทรมาบอกว่าลูกชายตกท่อก็เลยรีบกลับมาดูพอกลับมาดูโอ้โห ลูกชายยังนั่งร้องไห้อยู่เลยอะ
อืม
เออ
เนื้อตัวเนี่ยโอ้โหเปียกปอนเลยนะคะเขาก็เลยถามว่าน้องเนี่ยได้กินน้ำในท่อเข้าไปไหม
อืม
น้องก็บอกว่ากินเข้าไปเขาก็โอ้โหตกใจสิเพราะว่าน้ำในท่อเนี่ยเป็นน้ำแบบน้ำเน่าน้ำเสีย
โอ้โ
ก็เลยกลัว
ค่ะ
ฮ
ว่าลูกจะติดเชื้อแล้วน้องเพิ่ง3 ขวบเอง
สำลักเอานะ
เออ
ก็เลยรีบพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะปรากฏตรวจร่างกายเนี่ยก็โอเคไม่ได้ติดเชื้ออะไรแต่ว่ามีการถลอกตามร่างกายแล้วก็เนื้อตัวช้ำนะอันนี้ก็เป็นช่วงที่น้องเนี่ยจูงพี่อ้อภัยจิตไปดูซิว่าอ่ะท่ออันนี้แหละครับที่ผมเนี่ยตกลงไปแต่ว่าเขาได้มีการเอาฝาท่อเนี่ยมาปิดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คุณแม่บอกว่าฝาท่อปิดแล้วก็จริงแต่ว่าการรับผิดชอบหรือว่าคนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อมาหาแม่เลยนะจนแผลของลูกแม่เนี่ยแห้งตกสะเก็ดแล้วยังหายเงียบกันอยู่เลยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างถนนเป็นระยะแค่สั้นๆเองนะ50
อืม อืม
เมตรค่ะแต่ว่าทำไม่เสร็จสักทีทำทำหยุดหยุดบางวันก็มีคนงานบางวันก็ไม่มีคนงานแต่ว่าตรงท่อตรงนี้เนี่ยอยู่กลางถนนเลยไม่มีการเอาอะไรมากั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่ปฏิบัติงานหรือไม่ปฏิบัติงานก็เปิดโล่งๆไว้แบบนี้เลยชาวบ้านเนี่ยต้องหาอะไรมากั้นกันเอาเองอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยก็เป็นบ้านของเขานะคะหลังจากนั้นค่ะก็ไปพูดคุยกับนายสรวิทย์แซ่ลิ้มเป็นนายกเทศบาลตำบลย่าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาครเขาก็บอกว่าไอเหตุการณ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากความสะเพร่าของช่างที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะหลังจากนี้เนี่ยจะมีการจี้ให้ผู้รับเหมาเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับคุณแม่น้องบิ๊กเขาก็มาพูดคุยกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
เลยมีการนัดกันนะคะว่าจะมีการเจรจากันในวันอังคารที่5 มิถุนายนนี้เข้ามารับผิดชอบอาการบาดเจ็บของน้องแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลต่างๆ
ครับ อืม โอ้โฮ แทนที่จะเอาอะไรมากั้น มีป้ายเตือนเนาะ อยู่ในเขตชุมชนแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ผู้
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ